ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเด็กติดโควิดไปแล้วกว่า หกพัน คนนะครับ และถ้านับย้อนไปตั้งแต่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มีเด็กเล็กติดเชื้อโควิดไปแล้วกว่า หนึ่งแสน คน และในกลุ่มนี้นะครับ มีเด็กที่มีโรคประจำตัวเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วถึง ยี่สิบเก้า ราย สำหรับปัจจัยที่ทำให้เด็กมีการติดเชื้อสูงนะครับ ก็เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้รับวัคซีน และปัจจัยเสี่ยงของการติดเชื้อนั่นก็คือ มีการสัมผัสใกล้ชิดจากคนในครอบครัวนั่นเองครับ สถาบันพัฒนาอนามัยเด็กแห่งชาติเขาบอกว่าแนวทางการปฏิบัติในกรณีที่พบเด็กติดเชื้อเนี่ยจะแบ่งเป็นสองกรณีนะครับ ก็คือกรณีที่ เด็กติดเชื้อและผู้ปกครองติดเชื้อก็คือติดเชื้อด้วยกันเลย กับอีกกรณีหนึ่งคือเด็กติดเชื้อแต่ผู้ปกครองไม่ได้ติดเชื้อ มีวิธีการดูแลอย่างไรมาดูกันครับ ถ้าเป็นอย่างในกรณีแรกนะครับ ก็คือติดเชื้อทั้งคู่ทั้งเด็กและผู้ปกครองเนี่ย เขาจะให้ไปเข้ารับการรักษาด้วยกันนะครับ โดยจัดให้อยู่เป็นกลุ่มครอบครัว แต่ถ้าแบบกรณีที่สองเนี่ยคือเด็กติดเชื้อแต่ผู้ปกครองไม่ติดเชื้อ เขาจะให้เด็กไปเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหรือว่า Hospital นะครับ โดยมีผู้ปกครองซึ่งอายุไม่เกิน หกสิบ ปี และไม่มีโรคประจำตัว สามารถเข้าไปดูแลเด็กในสถานพยาบาลได้ครับ ทั้งนี้หากในกรณีพบเด็กติดเชื้อในศูนย์เด็กเล็กนะครับ ทางหน่วยงานต้องแจ้งสถานอนามัยในพื้นที่นั้นๆ เพื่อที่เขาจะทำการแยกกักตัวระหว่างผู้เสี่ยงสูงและก็ผู้เสี่ยงต่ำ กรณีที่เป็นผู้เสี่ยงสูงเนี่ยแน่นอนครับว่าต้องแยกกักตัวทันที ส่วนกลุ่มผู้เสี่ยงต่ำยังสามารถกลับเข้ามาเรียนได้ครับ มีข้อสงสัยปรึกษาสายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง ครับ